Welcome to EP 12 ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งกับการเดินทางกับผมและรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ Indian Chief Dark Horse เป้าหมายของทริปนี้จะมีระยะทางทั้งหมด 600 กิโลเมตร และใช้เวลาอยู่ที่ 2 วัน 1 คืนครับ และ EP 12 นี้ผมจะพาทุกคนมุ่งหน้าสู่เขื่อนศรีนครินทร์ไปสัมผัสกับบรรยากาศงาน Vintage Bike Week ของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับทุกคนเราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มากับนี่เลย Indian Chief Dark Horse เหมือนเดิม ตอนนี้ครับเขามีงานนะฮะ ชื่องาน Vintage Bike Week ครั้งที่ 16 นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เราก็ได้ไปซื้อบัตรกันแล้วเรียบร้อยก็จะได้บัตรแบบนี้มานะครับ จะมีเข็มกลัดนะครับ เอาไว้แปะแล้วก็ มีอันนี้ให้เรานะครับ2อย่างนะครับ บัตรราคา 200 นะครับ ซื้อแล้วก็ขี่ขึ้นไปนะครับ เข้างานได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปสนุกกันแล้วครับ ไปกับ Indian Chief Dark Horse
มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับ เวลาได้ออกเดินทาง โดยเฉพาะเส้นทางหรือสถานที่ใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยได้ไป และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ กับการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์มาที่จังหวัดกาญจนบุรี และก็เป็นครั้งแรกครับ ที่ผมได้มาร่วมงาน Vintage Bike ครั้งที่ 16 ทั้งๆที่เขาจัดมาแล้ว 15 ครั้งครับ
สวัสดีครับ อยู่กับ Freestyle Custom และนี่คืองาน Vintage Bike Week ครั้งที่ 16 ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ กาญจนบุรี จะมาขนาดไหนไปดูนะครับ ยอดครับ
นี่ก็เป็นไฮไลท์บรรยากาศงานแค่ส่วนหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่างานจริงมีเยอะกว่านี้มากเลยครับ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมจะเพลิดเพลินกับงานจนลืมดูเวลาว่าตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องเดินทางออกไปหาที่พักกางเต็นท์พักผ่อนในคืนนี้ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย พามาฆ่าวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมทางไฟมันมืดจังอะ ว่าไปแล้ว โอ้โห ขี่มาสักพักใหญ่เพิ่งจะเจอร้านค้านะครับขึ้นไปข้างบน มีปลากระป๋องไหมครับป้า เอาสองครับ แล้วก็เอามาม่าต้มยำ2ห่อครับ yes หลอดตายแล้วครับ โอเค ขึ้นมานี่หลอนเลยเสบียงเราซื้อมานะครับ ก็จะมีน้ำเปล่า มาม่าโค้ก ปลาป๋อง ไข่นะครับวันนี้ก็รอดตายนะครับ ไปกันต่อนะฮะ ยายไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปลุยกันครับ สวัสดีครับพี่ ผมมาติดต่อกางเต็นท์ครับพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมาติดต่อกางเต็นท์ ผมเอาเต็นท์มาเองครับพี่ ตรงนี้เลย
นี่ไปเที่ยวงานยังครับ
เรียบร้อย ไปนะ
ไปเที่ยวงาน
ไปมาแล้วพี่แล้วก็ออกมากางเต็นท์ที่นี่ไว้มาเสพบรรยากาศสักหน่อยตรงนี้มีกฎ ข้อปฏิบัติยังไงไหมครับ
เราอยู่ในอันนี้ไว้หมดแล้ว
อ๋อ รอนี้ไปนะ
แต่ไม่เป็นไรครับเรายกเว้นวันนี้วันหนึ่ง
โอเค ครับ
โอเคครับผม
อันนี้เอาไว้กับพี่ใช่ไหม
เอาไปด้วยครับวันที่ออกก็นำเอกสารตัวนี้มา
เอาไปด้วย อ๋อโอเค
ผ่านลงไปมันจะมีถนนลาดยาง
ครับ
ลงไปประมาณ300 เมตรเลี้ยวซ้ายมือข้ามฝายน้ำล้นแล้วเข้าไปหาที่กลางได้เลย
โอเค
ครับ
ตามทาง
แต่เส้นทาง
ลาดยางไปเนาะ
ตรงฝายน้ำล้นนะครับค่อยๆขับลงไประวังลมอย่าไปกำเบรกหน้า
โอเคได้ครับพี่
ครับ
โอเค
เส้นทางนั้นได้เลย โอเคครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
โอเคครับเราได้ที่ ที่หลับที่นอนนะฮะ เรามีที่ซุกหัวนอนเรียบร้อยครับไป ลุย
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการกางเต็นท์ในช่วงเวลากลางคืนนะครับกับหลอดไฟเพียงแค่หลอดเดียวก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับปกติจะกางเต็นท์ก่อนฟ้ามืดอยู่แล้วและครั้งนี้ก็ ทำให้เรารู้ว่าการหมุนของเวลามันเป็นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตแต่บางครั้งเราอาจจะปล่อยให้เวลามันผ่านไปตามการหมุนของกาลเวลาซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วแล้วเราลองแบบว่า หยุดเร่งฝีเท้าที่จะเดินตามมันเราอาจจะค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆที่มันจะได้บันทึกในเรื่องราวชีวิตของเราก็ได้ บางทีก็รู้สึกเหนื่อยนะเวลาเราวิ่งตามเวลา ที่มันจะต้องเดินไปตลอดเวลาแล้วเราตามมันไม่ทันอ่ะแต่พอเราพยายามมากเท่าไหร่อ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย แม่งเลยจุดสำคัญที่เราวิ่งผ่านมานี่หว่า กลายเป็นว่าระหว่างทางเราไม่ได้มองอะไรเลยเรามองแค่ข้างหน้าว่าเมื่อไหร่มันจะไปถึงสักที
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะครับ ผมขี่ออกมา 5-6 โลแล้วก็ถึงที่ตรงนี้นะครับ พอดีอยากจะมาปักเต็นท์ข้างในนี้เขาบอกว่าวิวสวย แต่ว่าเนื่องด้วยเหตุการณ์ฉุกเฉิน มันก็เลยทำให้เราอะ มาตรงนี้มืดหน่อย เพราะว่าเรายังช่วยเหลือคนอยู่ ครับ สำหรับ EP นี้เป็นการเดินทางที่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ในการมากาญจนบุรี แต่จริงๆส่วนตัวมาหลายรอบแล้ว แต่เป็นครั้งเนี้ยที่เป็นครั้งแรกในการเดินทางออกท่องเที่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นั่นก็คือ Indian Chief Dark Horse นะครับ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องค้าง มันก็ต้องค้างที่นี่แหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็ได้เมนูครับ เป็นนี่ฮะ มาม่ารสต้มยำกุ้งกับไข่2ใบ แล้วก็เทปลาป๋องลงไปครับ ได้เป็นเมนูที่ อร่อยที่สุดในวันนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวมาเลย แล้วก็ทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็น่าจะอาบน้ำพักผ่อน รอเดินทางออก รอเดินทางต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพักผ่อนก่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ตอนเช้านะครับทุกคนก็ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเหมือนเดิม กินกาแฟกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แพ็คของแพ็คอะไรเสร็จนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับกลุ่มพี่แล้วก็เพื่อนนะครับอยู่ด้านหลัง ทุกคนมางาน Vintage Bike ก็กำลังจะเตรียมตัวไปเล่นน้ำตกกันนะครับก็แต่ละคนก็ ไรเดอร์ครับ แบบลำบากไรเดอร์เป็นไงครับพี่เป็นไงครับ
ร้อนดีครับ
ยังไม่ถึงไหนแล้วดึงเหงื่อออกแล้ว
สตาร์ทรถเลย
เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเล่นน้ำนะครับไป
คุยเรื่องที่แล้วเราจะเยอะตลอด
ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ 3 คนนี้กันก่อนนะ คนนี้ชื่อซาบิทครับ เจ้าของวากัฟไซเคิลที่มาพร้อมกับปรัชญาแล้วก็เรื่องเล่าฮะ รถที่ผมได้สร้างนั้นมันมีเรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์ของมันอยู่ในตัว นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของการสร้างรถมอเตอร์ไซค์เขาจะพูดแบบนี้เหรอครับ คนต่อมาชื่อหลังครับ เป็นชาวต่างชาติก็ว่าได้ครับ ถ้าใครอยากจะเจอเขานะครับ เชิญครับบังจ่าซาลูนที่พระราม2ครับบังไม่ได้ขายเหล้านะครับ แต่บังขายชา ถ้าอยากฟังเรื่องฮาก็มาได้ครับ และคนสุดท้ายและอยู่หลังสุดนะครับ ชื่อเบสครับ คนนี้บอกเลยว่า นิ่งเงียบ เงียบจริง ๆ เงียบแบบไม่รู้ว่าอยู่ด้วยอ่ะ
เหี้ย
Thank you Bangkok, thank you Thailand, Chakarai.
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดนี่ก็
โอ้โห
แต่จะให้ขึ้นสวรรค์ให้ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
อึดใจเดียว
ลงไปชั้น3ได้ปะ โอ้
ทุกคนในขณะที่เราจะไปซื้อเสื้อชูชีพเพื่อจะเล่นน้ำนะครับ ไม่มีใครเอาตังค์มาสักกระบาทเลยฮะสุดท้ายนะครับก็ต้องไปขอยืมพี่เขาที่เขาเล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาผัดกันใส่คนละทีเวียนกันไป ก็เลยจะไม่ได้เห็นภาพพวกเราเล่นน้ำด้วยกันนะครับ เพราะว่าเสื้อชูชีพมีแค่ตัวเดียว
เมื่อกี้ก็โดดน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำใสมาก มองเห็นปลาหมดเลย ถ้าก้มมองเนี่ยไม่ใส่กางเกงในแม่งมองเห็นไข่ตัวเองเลย <laughs> น้ำใสจัดอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮียโลโล ไปเลย เอาเลย สุดหาย <laughs> ตอนนี้นะครับจะเป็นการกระโดดหอสูงของบังซาบิดนะครับ เจ้าสำนักวากัฟไรเดอร์ ตัวแทนแห่งพระประแดง อ้าว นักกีฬากำลังวอร์มร่างกาย และตอนนี้เขาพร้อมแล้ว อ้าวละไอคนภาคนี่พร้อมแล้วนะและตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมเหมือนเดิม ไปแล้วครับเย้เค มีม้วนหน้าด้วยอ่ะเรียกคะแนนจากกรรมการไปเลยครับเต็ม10 <laughs> อควาแมนตีศูนย์เจ้าไปไหน
ข้าไปสไลเดอร์มา
มิตรภาพก็เกิดจากการที่เราได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ ที่เราได้เจอมา แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่แตกต่างกันออกไป การที่ผมได้ฟังเรื่องราวของใครสักคน หรือว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตของเขาไปแล้ว
ตอนนี้แล้วครับเราก็มาเจอพวกกลุ่มเพื่อนๆนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ชวนกันไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ จะมันจะสุดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ถึงแล้วครับเขื่อนศรีนครินทร์จัดไป
หลังจากที่พวกเรานะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเล่นที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเองสำหรับผมก็จะไปที่จุดหมายปลายทางสุดท้ายครับเป็นสถานที่ที่ผมนั้นผ่านไปหลายครั้งมากแต่ไม่เคยได้เข้าไปสักที โรงกระดาษไทยตอนนี้ก็กลายเป็นสถานปัตยกรรมที่อยู่ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ตั้งแต่ปี 81 แต่พอหลังจากที่ไทยนั้นได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2เมื่อปี 84 โรงกระดาษไทยก็เปิดได้ไม่นานก็ต้องปิดตัวลงครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ผมตั้งใจที่อยากจะนำรถมอเตอร์ไซค์ Indian Chief Dark Horse มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆภายในนี้ บรรยากาศในช่วงเวลายามเย็นกับการที่เรานั้นได้มาถ่ายรูปตัวเองกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเล่น มันก็มีความสุขดีนะ
โอเคนะชี้ไป 8 7 6 5 4 3 2 1
และสุดท้ายก็ต้องถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องเดินทางกลับแล้วครับ และครั้งนี้การเดินทางของผมและ Indian Chief Dark Horse ก็ได้จบลงไป เหลือไว้แค่บันทึกความทรงจำและก็เรื่องราวดีๆ ที่มีต่อกาญจนบุรี เรื่องราวการเดินทางของผมจะไปต่อยังไงนั้น อย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ